สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาพบกับเบลอีกแล้ว เบลสิพาทุกคนไปเกือไก่และเกือหมูเนาะทุกคน นี่ เรามีน้องพอตเตอร์ไปเกือนำเนาะทุกคน โอ้ย จะแม่น <laughs> คุยแท้ๆ ไป ไปเลย ไป ไปเลย ไป ไปเกือไก่เลย ไป อื่นก็ต้องเกือไก่ก่อนเนาะทุกคน เอาพอตเตอร์เข้าไปในเฮือนเนาะ เพราะว่าอยู่นอกฝนมันก็แบบบ่ตกดอกเนาะ ย้านเพิ่นเป็นไข้เนาะทุกคน นี่มันก็เปื้อนแน่ กินห้ำจ้า เกือเป็ดเกือไก่ อะไร ไปเกือหมูเนาะทุกคน นี่ก็เป็นทางไปคอกหมู พ่อต่อน้ำมาให้นะทุกคน ฮอดแล้ว นี่เนาะทุกคน หมูสามโต กินเก่ง ยาดกันกิน <laughs> กินเก่งแฮง <laughs> นี่เนาะทุกคน หรือว่าสิเอาผักมาเป็นอาหารของมันก็ได้เนาะ บ่ให้มันกินหัวอาหารหลายเกินไปเนาะทุกคน ต้องกินผักกินหญ้าแน่เนาะทุกคน กินหัวอาหารหลายมันก็สิบ่ดีเนาะทุกคน แต่ต้องกินผักนำ กินหญ้า แบบก็เป็นแบบน้ำกล้วยอิหยังนี่หั้นนะเนาะทุกคน แบบเป็นกกกล้วยเนาะ หรือว่าเป็นฮำเนาะ ฮำอ่อนเนาะทุกคน นี่ จบส่ำนี้เนาะทุกคน ถ้าทุกคนมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พอตเตอร์แหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพอตเตอร์ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ ซึ่งหยังอ่ะ เอ้ย เอ้ย บ๊ายบายก่อนติล่ะ เร็วๆ ฟ้าวเข้าเฮือนนี่นะ มันหยังค่ะ เออ บ๊ายบายแน่ติ ขี้คุย บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ